เพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ก็ได้มาที่บ้านของคุณแม่นะครับเป็นบรรยากาศที่สดชื่นมากครับวันนี้ฝนตกครับ ก็พาเพื่อนมาชมน้อง คาราบาวนะครับ อันนี้น้องคาราบาวครับ สวัสดีน้องคาราบาว ก็ฝนตกนะครับน้องเขายังตากฝนอยู่นะครับ น้องเขาไม่กลัวฝนเลยนะครับเนี่ย น้องคาราบาวน้องไงลูก อันนี้น้องกำลังรับประทานอาหารเย็นกันอยู่ครับอาหารเย็นนะครับ ก็นำภาพธรรมชาติแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ได้ชมกันนะครับ ก็ อ่านี่เป็นบริเวณ ที่น้องคาราบาวอยู่ อ่ามีอะไรคุยไหม น้องคาราบาว นะครับน่ารักครับน้องเขาน่ารักนี่นี่เขาลู่เลยนะฮะนู่นเขากลางครับ นี่เขาลู่ครับนั่นเขากลาง ชื่ออะไรมั่งเอ่ยเนี่ย ยังไม่ทราบว่าชื่ออะไรมั่งนะครับก็ เป็นบรรยากาศแบบธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติที่ อยากให้เพื่อนได้ ชมกันโดยเฉพาะตอนนี้ฝนตกอากาศดีมากเลยโอโซน ในช่วงเย็นนะครับ ตรงนี้มีต้นกล้วยครับสวยงามมาก นี่ครับ นี่ครับ นี่ฮะสวยไหมครับ ดูครับดูครับดูครับนั่นไงนั่นไงนั่นไงครับสวยมากเลย อืม สวยมากครับ นี่ฮะก็มีรางมิ้มด้วยครับตรงนี้ วันนี้เจอน้ำฝนนะครับ ไปครับ มีอะไรจะ พูดคุยกับเพื่อนๆทาง เฟซบุ๊กไหมครับ ไม่มีครับ น้องหายใจแรงมากเลย โอเคครับ นะครับน้องคาราบาวหรือน้องกระบือหรือน้อง เอ่อ เขาเอ่อตอนนี้เขาไม่ได้ไถนาแล้วนะครับ เพราะว่ามี เอ่อไอ เทคโนโลยีเข้ามานะครับก็คือ เครื่องจักรเข้ามานะครับน้องเขาก็ตกงานนะครับตอนนี้ก็ ทางการเลี้ยงก็เลี้ยงเพื่ออนุรักษ์นะครับเลี้ยงเพื่ออนุรักษ์นะครับเลี้ยงเพื่อเป็นการเพาะพันธุ์ อันนี้เป็นสายพันธุ์แท้เลยนะครับ นะครับ สายพันธุ์แท้ใจดีครับดู แต่เหมือนตาเขาจะ อักเสบนิดนึงนะครับ มีน้ำตาไหลออกมาด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าแมลงหวี่นะครับมากับแมลงหวี่ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปศุสัตว์มาดูให้นะครับปศุสัตว์มาดูให้ นี่ฮะก็ พามาชมน้องคาราบาวกัน เดี๋ยวถ่ายเซลฟี่หน่อยดิ อ่าหนึ่งสองสาม อือหือได้ภาพสวยงามอ่ะครั้งนี้หน่อย หนึ่งสองสาม โอ้ยไม่ไม่เห็นดินะหนึ่งสองสาม อื อืมยอด นะครับ ก็เป็นคอนเทนต์ที่อยู่ใกล้ตัวนะครับอันนี้เป็นอ้าวมีอะไร คุณไม่รู้ อ๋อโอเคนะครับ น้องเขาคงงงนะครับงง งงว่ามาทำอะไรแถวนี้ โอเคอ่าหนึ่งสองสาม อ้าวถ่ายเซลฟี่ได้หลายรูปเลยนะครับเนี่ย ก็เป็นช่วงฝนตกนะครับอากาศดีมากเลยครับที่ บ้านสวนอีพอนะครับนี่ก็นำบรรยากาศ มาให้เพื่อนได้ชมกันนี่ นี่คือลำไย ไม่ใช่ไหทองคำนะครับ ลำไย ลำไยครับลูกใหญ่มาก นี่คือใบลำไย อันนี้คือลำไย นะครับอยู่ใกล้ๆกันเลยครับ ข้อ ข้อข้อควายนะข้อคอข้อกระเบือครับกระเบือกระเบือกระเบือถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิป แบบนี้ original ครับ ลำไยก็ กำลังออกผลนะครับ ดูแล้วครับข้างบน บรรยากาศสวยงาม ได้ยินเสียงกาด้วยนะครับมีกาอยู่แถวนี้ด้วย นู่นต้นสวนมะขามครับต้นมะขาม ลำไย ฝนยังลงเม็ดอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวรีบเข้าไปในร่มก่อนดีกว่านะครับฝนเริ่มตกหนักเดี๋ยวเป็นหวัด ครับขอบคุณครับที่ติดตามชมกัน เอ้ายังมีอะไรคุยอีกเหรอ โอเคครับ อ่าถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับเพื่อนครับ